สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกในประเด็นที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดเรื่องการพบพระผู้ช่วยค่ะ ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยเราหยิบมาจากบทเทศนาหนึ่ง ที่เอาเรื่องของนักปราชญ์จากตะวันออกที่เดินทางตามดาวมาหาพระกุมารเยซู ในมัทธิวบทที่ สอง มาตีความนะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความหวัง การหาทางออก หรือว่าการตอบสนองต่อสัญญาณต่างๆ ในชีวิต
ครับ ตามมุมมองที่บทเทศนานั้นนำเสนอไว้ ซึ่งก็มีแง่มุมเชิงสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องดาวหรือการกระทำของตัวละครต่าง
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมคะ เรื่องสัญญาณเรียกหรือว่าดาวนำทางนั่นแหละค่ะ บทเทศนาเริ่มด้วยภาพของนักปราชญ์ที่สังเกตเห็นแล้วก็ติดตามดาวประหลาดดวงหนึ่ง ซึ่งบรรยายว่ามันไม่ใช่ดาวธรรมดา เหมือนจะเคลื่อนที่ได้ แล้วก็นำทางพวกเขาไป
ๆ ใช่ครับ ตรงนี้นะครับที่บทเทศนาตีความได้น่าสนใจมาก คือมองว่าดาวประหลาดเนี่ยมันอาจไม่ใช่แค่ดาวบนฟ้าจริง ๆ อย่างเดียว แต่มันเป็นสัญลักษณ์แทนเหตุการณ์พิเศษ หรือสถานการณ์ไม่ปกติในชีวิตเราก็ได้ครับ
หมายถึงยังไงคะเหตุการณ์พิเศษนี่
ก็อาจจะเป็นเรื่องดีมากๆก็ได้นะครับ แบบความสำเร็จที่เราไม่คาดฝัน หรืออาจจะเป็นเรื่องท้าทายมากๆ เช่น ปัญหาใหญ่ ๆ ความสับสน ความผิดหวังรุนแรงอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจเป็นเหมือนสัญญาณนะครับที่พระเจ้าอาจจะใช้เพื่อนำทาง หรือกระตุ้นให้คนเราเริ่มมองหาทางออก หรือแม้กระทั่งหันกลับไปหาพระองค์
ฟังดูเหมือนว่าแม้แต่เรื่องยากๆที่เกิดขึ้นก็อาจมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ แล้วในบทเทศนามีบอกไหมคะว่าเราจะรู้ได้ไง ว่าอันไหนเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นสัญญาณที่ว่านี้
บทเทศนาไม่ได้ให้เป็นสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ แต่จะเน้นไปที่ท่าทีของการสังเกตแล้วก็ฉุกคิดมากกว่า เหมือนที่นักปราชญ์เขาไม่ได้มองว่าดาวดวงนั้นเป็นแค่ดาวธรรมดา แต่เห็นว่าเป็นสัญญาณสำคัญที่ต้องตามไปดู
อ๋อค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจเลย จากแค่รับมือสิ่งที่เกิดไปสู่การค้นหาความหมายเบื้องหลัง ทีนี้ประเด็นถัดมาที่บทเทศนาเน้นมากๆก็คือ การแสวงหา คือการลงมือทำจริงๆ
ครับผม
บทเทศนานี้เปรียบเทียบชัดเลย ระหว่างนักปราชญ์ที่พอเห็นสัญญาณปุ๊บ ก็ลงทุนลงแรงเดินทางไกลเลยนะ เพื่อไปหาคำตอบ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกปุโรหิตกับธรรมจารย์ที่อยู่ในเยรูซาเล็ม พวกนี้รู้ข้อมูลเป๊ะเลย รู้อยู่แล้วว่าพระผู้ช่วยจะเกิดที่เบธเลเฮมตามคำพยากรณ์
ใช่ครับ รู้แต่
แต่กลับไม่มีใครออกเดินทางไปหาเลยแม้แต่คนเดียว
ตรงนี้แหละครับที่เป็นอีกหัวใจสำคัญเลย คือบทเทศนาต้องการจะสื่อว่า การแค่รู้หรือรับรู้สัญญาณน่ะมันยังไม่พอ มันต้องมีความปรารถนาที่แบบว่าแรงกล้ามากๆ ที่จะแสวงหาอย่างจริงจังด้วย
แสวงหาในที่นี้คือยังไงคะ
บทเทศนาเขาก็เชื่อมโยงกับการกระทำที่เป็นรูปธรรมนะครับ เช่น การอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ หรือถ้ามองในมุมกว้างๆ ก็คือ การไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาหรือสถานการณ์นั้นๆ แต่พยายามอย่างที่สุดที่จะเข้าใจความหมาย แล้วก็หาทางออกจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตกใจกลัว หรือว่านิ่งเฉยไปวันๆ
อ๋อ หมายความว่าเวลาเราเจอปัญหาหรือเจอเหตุการณ์สำคัญสำคัญ แทนที่เราจะจมอยู่กับความรู้สึกตกใจกังวล บทเทศนาก็เสนอว่าให้เปลี่ยนมาเป็นการตั้งคำถาม ค้นหาหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อไปให้ถึงแก่นของเรื่อง น่าคิดตามมากๆค่ะ แล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะ ประเด็นสุดท้ายคือการพบและการมอบถวาย ซึ่งบทเทศนามองว่าเป็นการยอมจำนน
ครับ
ตอนที่นักปราชญ์เดินทางมาถึง แล้วก็พบพระกุมารเยซู สิ่งแรกที่เขาทำคือ ก้มลงนมัสการ แล้วก็เปิดหีบสมบัติ ถวายเครื่องบรรณาการ
ใช่ครับ ของล้ำค่าเลย ทองคำกำยาน แล้วก็มดหยอบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบทเทศนาก็ตีความของถวายเหล่านี้ไว้อย่างลึกซึ้งนะครับ ทองคำก็แทนเป็นกษัตริย์ กำยานแทนเป็นปุโรหิต ความศักดิ์สิทธิ์ ส่วนมดหยอบซึ่งปกติใช้ทำศพ ก็แทนการสิ้นพระชนม์ แต่ที่สำคัญกว่าสัญลักษณ์พวกนี้คือท่าทีของนักปราชญ์ครับ บทเทศนาชี้ว่าเมื่อเราพบคำตอบหรือทางออกที่เราหาแล้วเนี่ย ซึ่งในที่นี้ก็คือพระผู้ช่วย ท่าทีที่เหมาะสมก็คือการนมัสการ การยอมรับ แล้วก็มอบถวายสิ่งที่เราคิดว่ามีค่าที่สุด หวงแหนที่สุด
การมอบถวายในความหมายที่กว้างกว่าแค่สิ่งของใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บทเทศนาขยายความว่าอาจจะหมายถึงอนาคตของเรา คนที่เรารัก ทรัพย์สิน ความสามารถ ความฝัน หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวด ความกังวล หรือหัวใจที่มันแตกสลายไปแล้ว คือการมอบทั้งหมดนั่นแหละครับ ไว้ในการดูแลของพระเจ้าด้วยความไว้วางใจแบบหมดใจเลย การยอมจำนนแล้วก็วางใจมอบสิ่งต่างๆ ให้พระองค์ดูแลนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การเยียวยา แล้วก็การคลี่คลายปัญหาจริง ๆ
โหลึกซึ้งจังค่ะ ถ้าอย่างนั้นแก่นความคิดหลักๆ ที่เราได้คุยกันจากบทเทศนานี้ ก็จะมี สาม สเต็ปสำคัญนะคะ หนึ่ง คือสังเกต เปิดใจรับรู้สัญญาณ หรือเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาในชีวิต
ครับ
สอง ไม่หยุดแค่นั้น แต่ต้องลงมือแสวงหาความหมายหรือทางออกอย่างจริงจังด้วยความปรารถนา
ครับ
และ สาม เมื่อพบแล้วก็ให้ตอบสนองด้วยการมอบถวายสิ่งสำคัญในชีวิต ด้วยความไว้วางใจและยอมจำนน
ถูกต้องเลยครับ ครบถ้วนเลย และเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆจากบทเทศนานี้เหมือนกัน ชวนให้เราลองกลับไปคิดกันต่อดู คือถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดู และมองเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ให้มันเป็นเหมือนคำเทศนาส่วนตัวจากสวรรค์ หรือเป็นสัญญาณนำทาง การมองโลกหรือการมองชีวิตประจำวันของเรามันจะเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้าง เป็นคำถามที่ผมว่าท้าทาย แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆดีๆทีเดียวเลยครับ